ในโอกาสที่ หนังสือพิมพ์ Siamrath ครบรอบ 73 ปี ในนามของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ขอแสดงความยินดีที่ หนังสือพิมพ์ Siamrath ได้เติบโตมาคู่กับ สังคมการเมืองไทย และช่วย ทำรงรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมี พระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข ตลอด 73 ปีที่ผ่านมาหนังสือพิมพ์ Siamrath ได้ทำหน้าที่อย่างมีคุณภาพเป็นกลางและ เสนอข่าวอย่าง ตรงไปตรงมา รวมทั้ง หนังสือพิมพ์ Siamrath ยัง ช่วยสนับสนุน กิจการของคณะกรรมการการเลือกตั้งและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยดีตลอดมา ในโอกาสนี้ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ขออวยพรให้ กิจการของหนังสือพิมพ์ Siamrath ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรือง พนักงาน ทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญ ทำหน้าที่สื่อคุณภาพคู่สังคมไทยตลอดไป